อ่าสวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเรื่อง มาปีใหม่มาแล้ว นะ ผมหายไปหลายวันเพิ่งมาได้ถ่ายคลิปวันนี้นะครับ ขอโทษด้วย ผมไอ้นึงผมยุ่งมากครับ อ่า ไอ้ที่เรา อ่า อะไรนะที่ที่เรา พาเรื่องมาไม่ดี ไม่ได้ตั้งใจเรียน ปีปีนี้เริ่มชีวิตใหม่ เอาของเก่าไปทิ้งปีเก่าให้หมดนะครับ เออ อืมเดี๋ยวนึกก่อน ลืมแล้ว ตั้งใจเรียนอย่าดื้อกับพ่อแม่นะครับ ขอ มาจากเกม ทีวีไวกิ้งนะครับ สวัสดีครับ จบแล้วนะครับ เล็กเก้ ทีวีเกมไวกิ้ง ลุยลุยลุย อ่าครับเอ้เสียงผมเองนี่ ครับสวัสดีครับ